สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้เราเรียนในรายวิชาภาษาไทย กับคุณครูพราวบุษกรเข้าใจการค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. นักเรียนอธิบายความหมายของคำที่อยู่ในมาตรากลได้ 2. นักเรียนเขียนคำในมาตรากลได้ถูกต้องค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่อง เรียนรู้ความหมายเติมคำในมาตรากลค่ะ เราไปเรียนรู้ความหมายในมาตรากลกันค่ะ คำว่าเกสรอ่านว่าเกสรหมายถึง ส่วนในของดอกไม้โดยมากเป็นเส้นๆ โปรตีนอ่านว่าโปรตีนหมายถึง ชื่อสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย เพื่อให้แข็งแรง โดยพบในเนื้อสัตว์นมถั่วค่ะ ปีขานอ่านว่าปีขานหมายถึง ชื่อปีที่มีเสือเป็นเครื่องหมายค่ะ ผจญภัยอ่านว่าผจญภัยหมายถึง ออกไปเสี่ยงสู้ภัยอันตราย อุดหนุนอ่านว่าอุดหนุนหมายถึง ช่วยเหลือสนับสนุน ทดแทนอ่านว่าทดแทนหมายถึง ตอบแทนชดใช้หรือชดเชยสิ่งที่เสียไปค่ะ ต่อมานะคะ คุณครูจะพานักเรียนเติมคำในมาตรากลในประโยคให้สมบูรณ์นะคะ คุณครูจะมีคำกำหนดให้และก็มีประโยค แล้วก็เว้นช่องว่างไว้ให้นักเรียนเติมคำให้ถูกต้องนะคะ เรามาดูกันค่ะ คำว่าผจญภัย ทาน เต้น และคำว่าสนานนะคะมาดูประโยคกันค่ะ เรานำคำมาเติมในประโยคไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เด็กๆชอบอ่านหนังสือ นิอะไรเอ่ย ต้องเป็นนิทาน ที่มีเรื่อง ผจญภัย สนุกสนาน ตื่นเต้นนะคะ อันนี้คือประโยคแรกค่ะ เราไปดู ประโยคต่อไปค่ะ ดูคำก่อนนะคะ มีคำว่าศิลป์ เชิญ หนุน และคำว่าเดินนะคะเรามาดูประโยคกันค่ะ แล้วนำคำมาเติมนะคะดูไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เขาประกาศ เชิญชวนให้คนที่ เดินผ่านไปมา ช่วย อุดหนุน สินค้านะคะนักเรียนไปดูประโยคต่อไปกันค่ะ มีคำว่าคุณ สอน และคำว่าแทนนะคะเราไปดูประโยคกันค่ะ เราจะนำคำ3คำนั้นมาเติมในประโยคที่คุณครูเว้นช่องว่างไว้นะคะเอามาดูกันค่ะแล้วเติมไปพร้อมคุณครูนะคะ พ่อแม่มีพระอะไรคะมีพระคุณยิ่งใหญ่ เราควรทดแทนด้วยการเคารพเชื่อฟังคำสั่ง สอนของท่านนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเติมคำในประโยคซึ่งเป็นคำในมาตรากนนะคะนักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมต่อไปคุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำค่ะ ก็คือให้นักเรียนเติมคำที่กำหนดนะคะในมาตรากนในประโยคให้สมบูรณ์และถูกต้องนะคะนักเรียน คุณครูอย่างเช่น ในข้อที่1นะคะเด็กๆชอบอ่านนิทานใช่ไหมคะเมื่อเรารู้แล้วว่าช่องว่างนี้เติมคำว่าอะไรเราก็วงกลมไว้นะคะเราจะได้รู้ว่ามีคำไหนบ้างที่เรายังไม่นำมาเติมนะคะคุณครูมีให้3ข้อนะคะนักเรียนดูในคลิปวิดีโอของครูได้นะคะ วันนี้คุณครูสอนนักเรียนเพียงแค่นี้ค่ะเราเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะนักเรียนวันนี้ครูไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ